เอานี่ครับพี่น้องครับ พลายก้านกล้วย
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเพชรอีกแล้ว
เพิ่น ตัดหางฮะ
เห็นแล้ว แป๊บเดียวลูกแป๊บเดียวใกล้ๆแป๊บเดียว แป๊บเดียว หันมาเร็ว ปกติตัดง่ายอยู่ครับแม่พอดีกรรไกรไม่เข้า เดี๋ยวพ่อตัดให้ แป๊บเดียวพี่ก้าน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนพี่ก้าน
ขนาดตกมันก็ถือว่า เจ้าของเข้าได้เนาะแสดงว่ามีความผูกพันกันมากนะครับ
เดี๋ยว โอเคเกือบแล้ว เกือบแล้วเกือบแล้วลูก ตกมันด้วยตกมันด้วย เกือบเสร็จแล้วลูก มา ไปแล้ว กินมันพ่อ เดี๋ยว เดี๋ยวจะแต่งให้สวยๆลูก มันจะได้หางสวย400เส้นมั้ง400สวยแล้วเดี๋ยวค่อยตัด เป็นไร
มาดู ลุงต้อยนะครับ
เดี๋ยวคิดว่า
แต่งหางตัดหางเพชรพันล้านเนาะ
ปกติ
คลิปนี้พาทุกคนมาดูบรรยากาศบ้าน ก้านกล้วยเนาะขนาดตกมันอยู่นะเนี่ย โอ้มันตัดออกจนหลอนแล้วนะ เพราะว่าหางยาวนะครับมันได้ตัดหางเนาะ กำลังเจ็บ
ถ้าเวลาไม่อยู่ก็กลัวขาด ดีแล้ว ก็อาการปกติก็เหมือนเดิมอยู่ครับที่น้องตกมันไหนคันบ่ลูก คันหางบ่ นี่ ดีแล้วดีแล้ว
นี่ครับกลางตัดหางก้านกล้วยนะครับ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว พี่ก้านเสร็จแล้ว
จ๊ะเอ
โอเคเสร็จแล้วลูกได้แล้วได้แล้ว มันจะปกติอย่างนี้เลยครับก็เป็นช้างแบบครอบครัว เสร็จแล้ว
โอ้หางหล่อนเลยฮะ หล่อนเลยหางคน ตัดให้เขาโป่งใหม่นะครับหางยาว
ยังหันตูดมาดูหน่อยเร็วไหนหันตูดหันตูด โอ้อ้าวตัดแล้ว
ทำความสะอาด ไปทำความสะอาด
นี่ก่อน
เอาน้ำมาอันนั้นไหมล่ะ
เก่งแล้วเก่งแล้วเดี๋ยวจะให้ดู
น้ำใจขึ้นเนาะ
อีกจักเดือนหางเขาโป่งไหมครับเนี่ย
เดี๋ยวก็ปรุง
ก็ไม่เกิน3 เดือนก็ยาวคืนแล้ว
3 เดือนก็ยาวขึ้นแล้วโอ้
ครับ ถ้า ตัดจะออกบ่อย
อืม
ครับถ้ายิ่งตัดยิ่งออก
ยิ่งตัดยิ่งออกเนาะ
เส้นจะสวยด้วย
อืม
พอดีที่ไม่ตัดก็เพราะว่าถนอมเขา ครับถ้าเรายิ่งตัดยิ่งออก3 เดือนก็มาดูได้นะครับ3 เดือนน่าจะยาวขึ้น
ก็ เหมือนผมคนอะเนาะ
ครับผมจะออกเร็วมาก
มีแมลง
ดูคันแล้ว
อืม
มีเหาหรือเปล่าไม่มีนะคะแม่ไม่มีค่ะ
ไหน พ่อดูให้มั้ย
ไม่มีเหาเลย
ไหน
<laughs> หางเบาแล้วหางฟาดดินแล้ว
ไหนพ่อดูก่อน ไหนพี่ก้อนช่วยไหน พ่อดูก่อนไหนคันไหม ดูอะไรไม่ได้ดูเลือดหรอก เอาเล่นไปเล่นไปจะเล่น พอตัดออกแล้ว
เบาหางแล้ว
เดี๋ยวหาง
ตัดเล็บเองนะคะ
เบาหาง หายมาดู ดีกว่าถอนเอง
ว่าแบบตัดตัด ตัดเลยก็ได้
เขาก็จะปกติอยู่ครับผม
อ๋อนี่บอกครับที่ตัดมา
หางเยอะอยู่แม่
โอ้ยาวเลย
ก็เสร็จแล้ว
สวยอยู่
จะตัดนะครับ
นี่ครับ
กลมดู
ก็
นี่ครับที่ตัดมา
ทำแบบสวยด้วย
อ๋อเยอะ
เยอะอยู่
ประมาณพอแหละ500กว่าเซน
นะครับ ป๊าดหางแล้วก็เซ็น
เห็นแค่นี้ไม่ใช่ธรรมดานะครับหลายร้อยเซน
อืม
นะครับพอดีพี่มานามาเล่นด้วยครับผม
แต่ก่อนเยอะกว่านี้อีกเด้อ
ปกติจะเยอะมาก
ทีนี้
โอ้กอง
ถ้าเห็น
แต่ก่อนนี้
จะสมนะ
เล็กๆเหมือนมารีอย่างนี้ก็
หนาอยู่พี่ก้านแหละมาเล่นเลยเหลือ
นี่ช้าง
200-300 นะครับ
แค่นี้
ตัวเมียตัวนั้นน่ะ ตัด
ปกติเขายาวมากเขาตัดขาดเอง
หาง เชือกเดียวนะ 41,000
น่าจะถึง400 500
ตัวนี้มันเรียนขาดหมด
เป็นพันเป็นพันเส้นนะ
โอ้เป็นพันๆเส้นเลยบ่
จ้า
ใช่
โอ้
ยาวมากบางทีมองอาจจะเล็กนิดนึงนะครับ
มันดก
อืม
แต่ช้างตัวนั้นเป็นพันเส้นก็กลาย
มองอาจจะน้อยแต่ไม่ใช่
ไป11,000 แต่เชือกเดียว
พอดีพ่อควานไม่อยู่ด้วยแหละนะครับไม่ค่อยมีเวลาดูเลยน้องด้วยช่วงนี้นะครับ
ส ระไปซาแล้วก็เอา
ก็ธุระไปธุระมาอยู่
เป็นนวดให้เขามันจะสวยงามมาก
อืม
มีช่วงตกมันด้วย
ไม่เวลา <laughs> ที่บ้านมันก็รับไม่เวลาไปทำความสะอาดเขา
ถ้าเราไม่เอาออกเดี๋ยวมันจะ
เอา เขาก็
ปกติ
จับดึง
คุณมานาปกติเขายาวเยอะ สวยพอดี
อืม
แบบว่า
มันขาด ตัดขาดเองเขา
6 เดือนเนี่ย6 เดือน
เขาจะถ้าเราไม่ดึงไม่ตัดเขาจะดึงเขาออกเองเปล่า
มันไม่ใช่ออกบางทีก็
มัน
เพราะว่าเขาตกมัน
อืม
แบบว่า 6
ด้วย
ตกมันด้วยตรงนี้
เดือนตัด
อืม
อาการอาจจะหงุดหงิดหรือเวียงแหงปัญหาตรงนี้
แล้วมัน
อืมเลยนี่ออก
เพราะว่า
ก็ดึง
ถ้าตอนเขาไม่ตกมันนี่
เขาไม่เล่นเลยนะครับงาก็ไม่เล่น
เขาจะไม่ได้
อืม
ตัดสภาพไหนสภาพนั้นการกล้วย เขาจะอยู่ยังไงอยู่อย่างนั้น
เป็นการตกมันครั้งแรกเลยเนาะของการกล้วยเนาะปีนี้
ครับ ก็พยายามเข้าใกล้ชิดไม่ใช่อะไรครับแม่ๆทุกคนเป็นห่วง
อืม
ครับถ้าเราเข้าใกล้ได้ก็ถือว่าผ่านแล้วโอเคอยู่แต่
ไม่ก้าวร้าวเท่าไหร่
ที่เขามาผิดพลาด อยู่ที่สุพรรณเท่านั้นแหละการกล้วย
อืม อืม
ถ้าแบบนั้นเขาก็ดั้งเดิมเหมือนเดิมครับ
ครับ
ถ้าบางตัวก็จะเข้าใกล้ชิดไม่ได้ครับบางตัวแล้วแต่เชือกแล้วแต่บางตัวครับ
อืม แล้วแต่เชือกเนาะแล้วแต่เชือกแล้วแต่
ครับผม
การเลี้ยงดู
บางเชือกก็เห็นแล้วก็โดดใส่โดดคนเดินข้ามโดดโดด
อืม
ตอนนี้ก็ถือว่าโอ้
ครับ
ผมก็ดีใจด้วยที่ก้านกล้วยออกอย่างนี้ครับเป็นสภาพนี้ก็ดีใจอยู่ แต่ก็เวลาผมไม่อยู่ก็คุณแม่แดงนะที่เข้าเก็บขี้
โอ้
เก็บเยี่ยวคนเดียวด้วย
ครับ
ครับ
ไม่เคยกระโดดใส่
เขาไม่เคยกระโดดใส่ถ้าคนไหนเคยกระโดดใส่เขาก็จะโดดเข้าคนนั้นครับผม
อืม
อันนี้คือคุณแม่แดงเขาเข้ามาเจ็บขี้อะไรเขาก็ปกติของเขา
ครับ
ก็ถือว่าแต่ก็ไม่ได้ประมาทนะครับก็นังช้างตกมัน
ครับ
ปกติเขาเดินหาเขาอยากให้กอดเขานี่แหละถ้าความคิดผมนะแต่พอดีเขาตกมันก็พยายามเข้าด้านหลังให้เซฟสุด
อืม ครับ
ก็เหมือนครอบครัวผมเล่นกับช้างอย่างนี้
อืม
ก็เล่นกันตลอดคนอื่นมาเห็นก็ตกใจ ว่าเล่นกันยังไงครับเหมือนนอนกับเพชรนี่แหละ
อืม
ไม่นอนกับมะลิ
ครับ
ก็นอนด้วยกันตลอดกับเด็ก
ผมว่าช่วงนี้มีข่าวบ่อยไง
ๆครับไม่เอาไม่เอาลูกไม่เอาไม่เอาไม่ขอไม่ขอ
เรื่องนี้ อ๋อเขาขออีกแล้ว
ขอ ขอ
มันแจวเต็มเลย
ขอขออีกแล้ว ช่วยเลย คือจะเป็นอาการเหมือนเพชรไม่ให้พูดไม่ให้พูดหรอ ทีคุณมานาเดียวนะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาแบ่งกับน้องเร็ว อ่ะมะลิ ไปกินไปลูก พอดีที่ได้ตัดนะครับเมื่อเช้ามาเห็น ขาดไปเยอะ ขาดหางขาดเยอะ ก็เลยเสียดายหางต้องเอาไว้ก่อนนะครับเผื่อทำแหวนฝากแม่
อืม
FC ของน้องเพชรแหละนะครับ
ครับ
ทำแหวนให้ แม่ที่สงสารเมตตาครอบครัวนะครับเดี๋ยวผมก็จะสิ่งนี้แหละนะครับอย่างไรก็10 นิ้วพนมนะแม่ๆครับผมถึงว่าครอบครัวผมยังมีอะไรฝากนะครับ เดี๋ยวก็จะทยอยให้ทีละคนสองคนไปเรื่อยๆครับผม จะขอบคุณเป็นอย่างยิ่งพูดไม่ออก
อืม
นะครับ กับดั้งเดิมแต่ก่อนนะครับ นิ้วพนมกราบคนนะครับ10 นิ้วจากพ่อพันธุ์แม่ควานนะครับจะไม่ลืมพระคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะครับผมนะครับ อย่าเพิ่งน้อยใจนะครับแม่ โอ้ พูดตามใจครับผม อย่าเพิ่งน้อยใจว่ามาคบกับครอบครัวกันช่วยยังไม่ได้อะไรเลยนะครับ อย่าเพิ่งทำแม่ๆครับผมนะปกติก็พอใจดีมากนะครับผม แต่หลายๆท่านน่าจะเข้าใจอยู่นะครับท่านที่เคยคบ อีกสักประมาณ น่าจะเป็นบ่ายโมงมั้งครับผมพอดีนัดกับฝั่งสงกรานต์นะครับ ก็จะเดินทาง กับสงกรานต์น่าจะเป็นบ่ายโมง ตอนนี้ก้านกล้วยก็ไหลเยิ้มอยู่นู่นด้านบนนะครับ ด้านบน ดูนะครับหน้าท้องตีตึ๊บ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 อยู่ ไหนลองตีพ่อดูหน่อยเด้ ตีก้าน
ขาที่ห้าหมดเนี่ย
ขาที่5ออกแล้ว
โอ้ยาวเฟ้ยเลย
ครับผม ขาที่9ครับ ก็ประมาณนี้
อ้าวนี่แหละครับพี่น้องครับมา
กล้วย บางทีก็ปล่อยเขา
ดูลุงต้อยนะครับตัดหาง ก้านกล้วยเนาะหางพันยาวหลายนะครับ เพิ่นตัดให้โป้งไหม
ปกติแม่ๆก็เป็นห่วงผมนะครับเข้าใจเป็น
เพราะว่าช่วงนี้ตกมันนะครับถ้าบ่ตัดเพิ่นก็สิเอาง่วงไปดึงออกนะฮะ
กันตลอด
เพิ่นหนหวยเพิ่นหงุดหงิดนะ
ตอนนี้ก็ก่อนเล่นแล้วนะครับ
ได้ตัดออกนะครับ ประมาณ500 กว่าเซนครับป๊าด หางน้อยๆนะ
กินไปลูกกินไปคนเก่งก็
หางช้างนะครับ
มาเลยเลย ใช่เลย
นะมัน
บางทีตื่นช่วงเช้านะครับที่กระต่ายไม่ได้อยู่ด้วยก็ดีแล้วปกติตื่นเช้าก็วิ่งก่อน มาทีไรก็วิ่งก่อน พยายาม save เป็นน้องกระต่ายแหละเพราะเราอยู่ด้วยกันตลอด โซ่ก็ประมาณนี้ครับผมแต่ตกมันนะครับ ก็ถือว่าใหญ่มากผมยกไม่ขึ้นเลยนะครับโซ่ปกติโซ่ของการกล้วยจะมีเล็กๆนี่เล็กเท่าขาด้านนี้นะครับ นิ่งก่อนนิ่งก่อน ปันดีว่ะ อยากขึ้นมา ถูเด้อ อาจจะหงุดหงิดแล้วหรอก ถูถูถูเดี๋ยวก็จะโยนน้ำให้ก่อนครับผมแม่ โยนน้ำให้น้องก่อน มานี่เร็ว ไม่เอาไม่เอาไม่เอาดูดูดู
โอ้
มีการโดนยายแล้ว
หลบเลย โอ้
ไม่ได้ไม่ได้มีการ
โห โอ้ ครับต้อง
พูดไม่ได้
ระวังมันแก้วดิ
มีเวลาเนาะ
โอ้โหโยนแม่นมากนะฮะ
กินไปกินไปเขาไม่ว่าแล้ว
มันมาก
ไม่คุยแล้วไม่คุยได้แล้ว
มาถึงหัวเนาะ
อะไรนะ
ถึงแล้ว
ไป
ก็สอนยาแล้ว
เป็นไร
กินอีกแล้ว
ไม่เขาไม่ว่าแล้วอะไร ไม่พูดแล้วไม่พูดแล้ว อยากเขินๆบอก ไม่อยากให้พูดบ่ลูก
อยากให้พูด
จะเหมือนน้องเพชรบอกไอ้น้องเพชรพูดอย่างนี้เองน้องเพชรถีบกระเด็นเลยนะ
โอ้
พูดบ่อยบ่
ฮะอาหารเขาหมดอาหารเขาหมดเออ
มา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 
เออดีเนาะ ไม่ก้าวร้าว
ไม่อยากให้พ่อพูดบ่ลูก
ไม่น่ากลัวเมื่อวานผมไป ดูพี่วีโก้โอ้ยนะ โซ่หลุด
เอาขึ้นไป ดูไม่
แต่ว่า
เดี๋ยวเก็บขาให้แหละ
การกล้วยก็เนี่ยครับตกมันก็ยัง
ไม่อยากให้พ่อพูดบ่ลูก คิดไปแล้วบ่
อันนี้มากนะฮะ
ไป พ่อพูดมากพ่อพูดมาก เหมือนวันนั้นโดนถีบโดนเพชรถีบพ่อพูดมาก
โอ้
ไม่อยากพ่อพูดลูก ดูบ้านเด้อดูแลน้องเด้อ เดี๋ยวจักหน่อยเสียน้องลองบัวมึง
อะไรเนาะ
โอ้บรินับเลย ปกติเขาก็จะนิ่งนะ
โอ้
ครับ
นิ่งมาก
เขาจะนิ่งแต่ก่อนนิ่ง
อืม
เว้นแต่จะเดินเข้าชิดทีหลังเริ่มมาทำคลิปนี่แหละเขาก็เริ่มรู้สึก ว่าเขาโยน แต่ก่อนเขาจะยืนกินอย่างนี้แหละ
อืม เขาอยากจะโชว์เนาะว่าเขามีอะไรบ้างเนาะเห็นกล้องเห็นเครื่องมาเนี่ย
แต่ก่อนยืนนิ่งเว้นแต่จะไปจับตัวไม่จับเขาก็ยืนอย่างนี้แหละ
เขา ใช่เห็นกล้องมาเขาก็อยากแสดงแหละเห็นมันฉอกมันแก้วหัวใหญ่ๆเขาอยากจะโยนให้เจ้าของ รักเจ้าของมาก
แต่ก่อนยืนแบบ
เออ
เรียบร้อยมาก
เมื่อกี้โยนไปแล้วรอบหนึ่งหลบไม่ทันก็ <laughs> การกล้วยเอออย่าแกล้งพ่อนะพ่อเอาใบข้าวไปกินแล้วย่าใบข้าวกินแล้วเดี๋ยวเออ
วันนี้โชคดีมีต้นกล้วยแล้วก็ต้น สับปะรดจากแม่ๆขอบคุณมากแม่นะครับขอบคุณทุกท่านด้วย
อืม อืม
ก็ขอบคุณแม่ๆทุกท่านด้วยครับผมนะแม่ๆทุกท่านของน้องเพชรพนานกับก้านกล้วยครับ ที่ ทั้งหญ้าทั้งอะไรด้วยครับผมนะปกติผมแทบไม่ทันเหมือนกันเลยนะครับแต่ละวัน ก็เลยมีต้นกล้วยได้ต้นกล้วยจากเมื่อวานด้วยวันก่อนก็ได้ต้นกล้วยจากนู้นฝั่งอยู่ที่ตำบลกระหาดส่วนเมื่อวานก็ไปอยู่ที่ อำเภอสตึกนะครับยังเหลืออยู่ที่อำเภอสตึกนะครับ แต่เมื่อเช้าว่าจะไปเอาอ้อยไม่ทัน ไปเอาอ้อยนะครับ ก็เลยกลับมาเก็บ ทำความสะอาดก็เห็นคุณแม่แดงเก็บ อยู่คืนนี้อยู่นะครับ
อืม
ปกติถ้า อยู่ไปอยู่ฝั่งมูลแบบริมน้ำคงจะดีเลยนะครับถ้าน้องช้างตกมันจะไปอยู่ตามริมน้ำนะครับจะง่ายแต่พอดีก้านกล้วยเขาง่ายนิดนึงที่ว่าถือว่าเข้าได้
โชว์โชว์โชว์ จะทำแหวน
ได้โซ่เนี่ยเดี๋ยวได้ถ่ายยักรูปนะ
หางก้านกล้วยก็อยู่กับแม่ควาน
เออโอ้
ปกติเยอะมากเลย
กำหนึ่ง
หนึ่ง
400-500 เมตร
สอง
แต่ก่อนมันจะยาวๆแบบนี้ครับ
หนึ่งสอง
ปกติตัดขาด
ครับผม โอ้ได้กำหนึ่งได้ป่ะ ครับ
กำหนึ่งเลยนะคะแม่เดี๋ยวไปดูทางเพจ
เฮ็ดแหวนมันมาเฮ็ดแหวนหางสร้าง
วันนี้อยู่บ้านเด้อ
นะคะ เดี๋ยวไปดูทางเพจนะคะ
อยู่บ้าน เวลาใครเล่นกันอย่างนี้ก็ ตก
เออ
ปกติกอดกัน
กำใหญ่ๆเลยนะคะแม่ เยอะอยู่ยังไม่ทันได้นับมีเวลาเดี๋ยวค่อยขึ้นไป นับเอานะคะแม่ เดี๋ยวจะต้องเตรียมตัวเก็บของอีก
อ่ะนี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดวันนี้ครับมาเก็บบรรยากาศบ้านลุงต้อยให้พี่ให้น้องได้เบิ่งครับเพิ่นมาตัด
มันเลี้ยงแบบแตกต่างกันแล้วทีนี้
หางหน้าก้านกล้วยเนาะ เออ
เลี้ยงช้าง ก็แบบมันแบบทุ่มเทความรัก
อืม
แบบความรักแบบไม่รู้จะพูดยังไง
ครับผม
มันพูดเลยพูดไม่ออก
นี่คือความรู้สึกของลุงต้อย
เหมือนเจ้าเพชรก็ติดพ่อควานเกินติดมากแล้วทีนี้ แยกจากตัวนี้เลยไปติดพ่อควาน
อืม
นางรุ่งเหรอคะค่ะ
เอา
แบบคนในครอบครัวจะเลี้ยงเขาแบบ
ครับ
ด้วยความรักแล้วก็ส่วนมากก็จะ
สวัสดีแม่ตูนด้วย
ไม่ค่อย
อืม
เด้อนะคะแม่
ทำโทษเขาเปลี่ยนสูตรแบบสอนกันอย่างนี้
อืม ครับ
สวัสดีทุกท่านค่ะ
ส่วนมาก คนไหนว่าเอ้าทำไมไหนตะขอ
ใช่ค่ะวันนี้ลมเยอะกว่าทุกวันใช่ค่ะแม่
ไม่มีอ่ะ นี่แหละ
อืม
เลี้ยงที่บ้าน
ถ้าปล่อยไว้เดี๋ยวน้อง
ครับ
จะหายหางหมดนะคะแม่เดี๋ยวจะ
เลี้ยง นี่เหมือนกัน
ไม่งอกนะคะแม่ถ้าน้อง
เดี๋ยวอยากให้น้องเพชรได้เรียนรู้แล้วเดี๋ยว
อืม
อันนี้ก็งอนนะนี่พี่มะลิ
มะลิงอนบ่
งอนเอาแต่ใจ ถ้าโกรธคนไหนยุ่งเลยมะลินี่
อืม
ไม่จับเลยถ้าคนไหนชอบใจจับ
ชอบมา ไม่อยู่กันเลยค่ะแม่ตีหัวตัดหางกันด้วยเลยค่ะใช่ค่ะ
ตัดแล้วแม่ตัดแล้วแหละ
ไม่อยู่นานเดี๋ยวพี่ก้านจะหายหมดนะคะ
เอาบรรยากาศล่าสุดวันนี้ครับ FC ทุกท่านนะครับมา เยี่ยมพ่อต้อยนะครับได้ยินข่าวว่าเพิ่นสิตัดหางเพชรพันล้านก็เลยมาเก็บภาพมาเก็บบรรยากาศให้เบิ่งนะครับประมาณนี้ครับ มาดู พลายก้านกล้วยด้วยนะตั้งแต่วันที่มานะครับยังไม่ได้แวะเข้ามา
คนใจรอเถอะ
นะครับ เลยแวะมาเยี่ยมมายามเพิ่นครับ มาดูเพิ่นตัดหางก้านกล้วยนะครับอีก3 เดือนยาวไหม ตอนที่ไม่มีหางเนี่ยนะครับเพิ่นก็ยังปรับตัวไว้เพิ่นก็เอาหางไปฟาดดินเป๊ะๆๆอยู่นะครับตอนนี้น่าจะปรับตัวได้แล้ว
ว่าได้
มันเบา
พี่การมาโยนมาโยนมาโยน
เอาขอลงคลิปกันครับไว้เจอคลิปต่อไปถ้ามีเวลาถ้ามีโอกาสก็จะแวะมาอัปเดตนะ ก้านกล้วยแม่มาริเพชรพันล้านให้พี่น้องในส้มกันนี่คือครอบครัวของพ่อต้อยครับ
ยายไม่อะไร
ค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์มานาสตอรี่มานาแฟมิลี่แฟนเพจ
ค่ะ
เอาลุงแก้วได้เสร็จแล้ว
มานาสตอรี่ด้วยนะครับตามช่องครับมานาสตอรี่
กินมาเลย เอาไปท่านหนึ่ง
YouTube มานาแฟมิลี่
โทรศัพท์เอาแต่
YouTube
เอ๊ะมาเปลี่ยนน้ำเจ้า
มาเล่นเกมมันก็เลยบ่รู้เรื่อง
แล้วก็มานาสตอรี่เพจ Facebook เนาะ
ได้
ฝากเข้าไปกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
ไม่เป็นไรเรามาเล่นเกม ทางเอ็มนี่
กับวิถีชาวช้างนะครับบ้านตา
ท่านจะกินยัง
เอ็ม
กลางนะครับ
ดีครับ
ครับ เอาไปจะทุบอะไรนะ
ครับผมสวัสดีครับผม
เจ้า
หลายช่องจ้าโอ้คุณ
สองถุงสามถุงมันแม่นะมันเฉาแห้ง
ช่อง
ครับ
แล้วตัวนั้น
มันสองเหรอแม่อยู่ท่านนี่ไปกินยัง
ครับผม เป็นจังได
อันนี้
มันมีคนอยู่นี่
ผมมาขายอ้อยครับให
นะคะแม่
อ๋อมา
้
เขาก็เอาอ้อยมาเหล็กเอาวะ
การจะอยู่ในช่วง
อ๋อ
แต่ว่าช่างคำแก้วอยู่บ้านกระเตียว
อุ้ยละ
อยู่โบโคครับ
อ๋อ
ช่างของผมก็มีอยู่
สั่งผลไม้ให้เพชรทานได้เด้อนะคะระหว่างที่แม่ควานไม่อยู่
วันนี้ จะมาอีกตัวหนึ่งอยู่จากเชียงใหม่
เอามาอยู่น้ำบ่ครับ
กราบขอบพระคุณค่ะนะคะ
ครับผม
อ๋อ
ชิมาหอดตอนบ่ายๆนะครับ
บายบาย
นิตยานะคะ500 คะแนนกราบขอบพระคุณค่ะ
อยู่บ้านได้เกาะ
บ้านกระเตียวโบโคก
บ้านกระเจียวโบโฮกเนาะ
บ้านกระเตียว ตำบลโบโคกนี่แหละ
ตำบลโบโฮก
ครับ แต่ลุงก็อยู่นี่แหละครับลุงเขาเป็นควานลุงจอยครับ
อืม
เป็นควานช้างอยู่นี่แหละเพิ่นไปได้พี่สาวผมอยู่บ้านโบโคก
อืม ครับ
เพิ่นก็เลยเอาช้างไปให้พุ่น
โอ้
ปกติเพิ่นคนอยู่นี่แหละครับ
ครับผม
ยายใจก็เป็นน้องสาวเพิ่น
มาแม่เดี๋ยวป้อนเลยนะคะของคุณแม่นิตยา
จอยซ่าอะไรครับ
ครับผม
500 คะแนนนะคะแม่
จอยจอยซ่า
เอา
ตัวเล็กจะไปเที่ยวไหนคะตัวเล็กจะไป
ครับผมขอบคุณหลายๆครับเอา บรรยากาศล่าสุดวันนี้ครับ ขอลงคลิปก่อน
เอ็มเลยช่างเอ็ม